Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Pero tu golpe te da el gol. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวท่อใหม่บักงูเขียวนะครับวันนี้ ได้ใส่ท่อใหม่มาแล้วก็มาลองวิ่งครั้งแรกนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเป็นท่ออะไรนะครับ นี่เลยนะครับนี่เป็นท่อปลายดาบนะครับเป็นอาคาปลายดาบ ใบใหม่นะครับของบักงูเขียวนะครับตัวนี้ เป็น กาดคาร์บอนแท้นะครับตัวนี้กาดคาร์บอนแท้แล้วก็เป็น slip-on 2 นิ้วนะครับ slip-on 2 นิ้วนะครับ ตัวนี้ ท่อเป็นงานเทียบนะครับตัวท่อเป็นงานเทียบนะครับ แล้วก็เป็นแต่เป็นกาดคาร์บอนแท้นะครับมาดูฝั่งปลายนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตัวไส้ก็จะยาวนะครับกว่าท่อเดิมนะครับท่อเดิมไส้มันสั้นนะครับตัวนี้ไส้ในก็จะเป็น2 นิ้วเช่นกันนะครับ แล้วก็ ยาว17 นิ้วนะครับใบนี้ แล้วก็ทำตัวยึดขึ้นมาใหม่นะครับตัวนี้เป็นอลูมิเนียมแข็งนะครับ ทำตัวยึดขึ้นมาใหม่ นี่เลยครับ แข็งแรงทนทานนะครับแน่นอน ครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับดูมิติท่อนะครับดูด้านหลังว่าองศาท่อเป็นยังไงนี่ครับ ประมาณนี้นะครับก็จะทำไว้ชิดๆสวิงอาร์มหน่อยนะครับแต่ว่าไม่เบียดนะครับ ถ้ามันง้างออกเยอะมันจะดูไม่สวยนะครับ มาดูมุมนี้ว่านี่ครับ ปลายท่อจะเห็นอยู่ประมาณนี้นะครับ มาดูมุมนี้ ดูหลายๆมุมนะครับเพื่อนๆก่อนฟังเสียงนะครับ ก็ดูความสวยงามว่าองศาอะไรมันเข้ากับรถพอดีนะครับ ผมก็จะวาง แนวระนาบท่อให้เข้ากับโครงนี้นะฮะ จริงๆ slip-on มายาวกว่านี้นะครับทีนี้ผมตัดออกไปประมาณ2 นิ้วนะครับ เพื่อไม่ให้ปลายท่อมันยาวเกินไปนะครับปกติท่อมันจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ เลยมาไกลเลยแหละ แล้วผมก็สวมคอเข้าไปลึกด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยดีกว่านะครับเพื่อน โอ้ยน้ำมันก็จะหมด เสียงเดินเบานุ่มมากนะครับ ตัวนี้ถ้าเข้าด่านอาจจะรอดนะครับวันนี้ไม่มีจุกลดเสียงนะครับไม่ได้ใส่นะครับ เป็นโล่งๆเลยนะฮะไม่ได้ใส่จุกลดเสียงนะครับ เสียงเดินเบานี่นุ่มกว่าท่อเก่าเยอะนะฮะ แล้วก็ slip-on 2 นิ้วน่าจะได้ performance ที่ดีนะครับตัวนี้น่าจะเหมาะสมเลยแหละ โอเคเพื่อนเดี๋ยวมาฟังเสียงดูนะครับ เรามาดูก่อนนะครับว่าบิดติดมือดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะลองบิดให้ดูนะครับ โอ้ รอบสูงก็ลั่นเหมือนกันนะครับตอนรอบสูง โอ้เดินเบานุ่มมากครับแต่ว่าพอบิดมาแรงๆ เสียงลั่นเอาเรื่องอยู่นะครับพอบิดแรงๆเนี่ยพอรอบสูงมาจริงเสียงก็ลั่นเอาเรื่องอยู่นะครับไม่ได้เงียบซะทีเดียวนะครับ ผมว่าเสียงกำลังดีนะครับตัวนี้ อาคาปลายดาบทรงสวยเลยนะครับ เป็นท่อยอดฮิตนะครับในตอนนี้นะครับแทบจะ เห็นกันหลากหลายในหลายๆรุ่นนะครับตัวนี้เป็นทรงปลายดาบนะครับของ R1 นะครับที่ผลิตออกมาตรงรุ่นของ R1 นะครับทีนี้ก็มีความสวยงามนะครับหลายๆรุ่นก็นำมาใส่กันนะครับ Ninja 400 CBR 500 650 ค่อนข้างที่จะใส่กันหลากหลายนะครับตัวนี้เป็นท่อยอดฮิตเลยก็ว่าได้นะครับตอนนี้โอเคครับเพื่อนๆหากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเคโต้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ